ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เดี๋ยวของของขึ้นดีก่อน
ออกแล้ว ดึงมาดึงมาดึงกระชากปึ๊บเอ
ยัง้ยัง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 
ย กุญกุญแจร่วง
แป๊บนึงนะ
คนเมียปล่อยเมียคนเดียว
เออ
เอาอีกอีกหน่อยพี่พี่ขยับแบบเมื่อกี้หลุดขยับแบบเมื่อกี้ขยับแบบเมื่อกี้ขยับขยับขยับหลุด
พี่พี่ของเออพี่ของของเลย
ขยิบขยิบดิ
พี่พี่ไปไปขยับที่ที่ดอกมันพี่พี่ต้องมาขยับที่ดอกมัน
ปลายตรงปลายมันนะ
อีกอีกอันนึงเกี่ยว
สั่นแล้วสั่นแล้ว
ดึงมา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 หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหลุดเรียบร้อยกุญแจร่วง
เออ เออนะ แกก็เราก็ตกใจพี่
อ๋อลูกกระตาใคร
ไป FC เยอะจริงนุ๊กนุ๊ก
นี
อย่านะพี่เจ็ดอย่านะ
่
ล่วงไปได้จบเลยนะ
เอาไอ้หนู
มีปัญหาอย่าง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมมึงไม่อ้าอ้าออกไม่ได้เดี๋ยวออกไม่ได้จริง
จับได้ยังจับได้ยัง
จับได้แล้วผมจับอยู่
ไอสัตว์ถ้าล่วงลงไปนะกูกลับบ้านเลยนะ
ไม่ก็ปล่อยพี่ก็ไม่ปล่อย
เดี๋ยว
ปล่อยมือพี่อะ
ต้องเอากุญแจออกก่อน
แล้วโอ้
เอาเปิดประตูเอามือกูออกสิ
เออ
เอาไว้งั้นแหละ
นั่นนะปล่อยแม่งไว้งั้นน่ะ
เจมส์ไปชั่วโมงนึง
เฮ้ยเอ็มมันมันหนีบจริงนะมันหนีบจริง
ทำอะไรมึงก็โง่
อ้าวอ้าว
อ้าว
ขนาดนั้น
มึงอย่าบอกนะกุญแจคอกับกุญแจประตูคนละกุญจุกกันน่ะ
โอ้จะเก็บเครื่องมือ รอบ บอกให้รอบจะเก็บเครื่องมือ
ไปเปิดข้างรถ
โอ้
เออไปข้างนู้นเลย
โอ้ตะขาบ
ไหนวะ
ตะขาบ
เหนียว
เนี่ย
เอ้ามึงก็นั่งมองมันอยู่ได้เออ
กูจะแกล้งกับมึงก็เดี๋ยวก็ล่วงแต่หัวกูนี่แหละ
โอ้ยหมายตะขาบ
เก็บของเขาขึ้นรู้ทำไม
ไม่รู้
เก็บก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้ข้างนู้นไม่รู้ไขกุญแจไหม
เอาอันนั้นมาดิกุญแจเราเราไปถ่ายฝั่งนู้นกันแหละ
เอาได้กุญแจก็เสือกไขไม่ออกอีก
ทรมาน
มาแล้วนะ
อะไร
ล็อกรถเปล่าครับ
โอ้โห แล้วมันเป็นเฮียอะไรล่ะครับเนี่ย
ฝั่งนู้นเลย
เอากุญแจออกเอาที่ผายปล่อย
เจ้าของรถมาดูแล้วทำไมได้กุญแจแล้วไขไม่ออกฮะ
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
มันมีกี่ดอกอะดอก
เอากุญแจออก
เอาก็กุญแจออกไม่ได้
กุญแจออกไม่ได้อีก
เอา
เอา
เอามือเอาไงเดี๋ยวหัก
ตูด
วันนี้กินไปกี่ก่อน
จะหัก
เดี๋ยวเอามือกูออกมาเถอะ
เอามือออกก่อน
เฮ้ย เอาง้างหน่อย
พี่เกียรติยัง
อ้าว
อืม
โอ้โหนี่มึงดูนี่
โอเค
ดูมันหนีบเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยมันหนีบจริงนะ
อ้าวไขไม่ออกอีกเอา
ดึงออกไม่ได้อีก
ถามสังเกตแล้ว
ล็อกมันหลุดวะเดี๋ยวล็อกหลุดแบบพี่ไปกดเบิ้ลไว้อะนี่เปิดก่อนเปิดก่อน
พี่ก็ปล่อยแบบนี้
เปิดกุญแจก่อนปึ๊บนี่นี่ข้างหน้าเชือกเรือ
แล้วน้ำมันมาหยอดดีไหม
เปิดแม่ตรงนี้นะเป่ากุญแจ
มึงเอาทางรถที่หายกล่องก็ตายไม่ได้อะ
มีน้ำมันเนี่ยมีอะแดกเข้าไปดิ
ตลกตลกแกเขากำลังซีเรียสกันเนี่ย
น่าจะอยู่นานเลยกูตอนเนี้ย
ได้กุญแจมาแล้ว แต่ขายไม่ออกอีก พระเจ้าช่วยกล้วยทอดปลาร้าสับไอ้เหี้ย
ครีมแดงมาไหนครีมแดงอ่ะ
เนี่ย
ฮะ
ตลกเหรอ
โอ้ว้าว
เออมันเขาไม่เรียกเขาหัวแล้วเจอกับบ้านเนี่ย เดินนำไปก่อนเลยไปตรงไหนที่จอดรับ เดินไปร้านค้าตรงทางวารี พี่ดัง ไม่ลองใครฝั่ง เอาหมดแล้ว
เจ้าฝั่งนี้มันยังเอาไม่ออกจะไปขายฝั่งนู้นได้ไงแล้วลูก
ไม่รู้อะไร
เออ
ลองไปถ่ายฝั่ง
เออ
ถ่ายฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวมันออกไม่ได้อีก
แกผิดก็
เนี่ยมือมือลอยอยู่เลยเนี่ย
ไม่คดไม่คดกุญแจ
ไม่ได้โค้งแต่ผมก็ออก เออ
เออ จบ
ออกแล้วไอ้โอ๋
เราฝั่งนี้
ขึ้นไปมึงอะ
เอากดแล้ว
เปิด
เปิด เปิดข้างในก็ไม่ได้
อ้าว
ประเทศไทยเนี่ยสลิงหลุดไปแล้วนะ
เอออะไรไม่รู้
สลิงหลุด
ไม่ผลไหม
ไม่มีอะไรต้องห่วง
นอกนอกจากเขาลงฝั่งนี้อย่างเดียว
อืม